ดีมากเลี้ยวขวาหน่อยมาทางขวามือหน่อยขวามือเตะเท้าเร็วๆขาตรงๆดิเตะขาตรงตลอดเวลาขาเตะตรงตลอดเวลา,า,ลวลาบูธอ่ะดีอ่าอ่าดีบูธมาทางขวามือขวามือขวามือหน่อยบูธ เย่ยมากบูดชูสองนิ้วบูด